สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ มากรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจษฎากร แป้นสูงเนินครับ
ครับผมชื่อนายอรรถพัฒน์ภูมิฐานครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรศักดิ์ วงการครับ
ลักษณะของเกลียวการจับยึดชิ้นงานอาจแบ่งได้สองประเภทคือ การจับยึดแบบถาวร และการจับยึดแบบชั่วคราว สลักเกลียวเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับยึดชิ้นงานเช่นเดียวกัน
ประกอบของสลักเกลียว สลักเกลียวจะมีส่วนต่างๆ อยู่หลายส่วนด้วยกัน แต่ละส่วนจะเรียกให้เข้าใจตรงกันตามมาตรฐาน ซึ่งส่วนต่างๆ จะเรียกดังต่อไปนี้ 1 เกลียวนอก 2 เกลียวใน 3 เกลียวขวา 4 เกลียวซ้าย
ใช้งานสลักเกลียวและแป้นเกลียวในการจับยึดชิ้นส่วนของชิ้นงานเข้าด้วยกัน การจับยึดชิ้นส่วนเข้าด้วยกันโดยใช้สลักเกลียวและแป้นเกลียวนั้นจะต้องเจาะรูบนชิ้นส่วนทั้งสองก่อน ซึ่งโดยปกติแล้วจะเจาะรูในขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าขนาดของ เมเจอร์ ดิเมเตอร์ของสลักเกลียวเล็กน้อยเพื่อให้สามารถสอดสลักเกลียวเป็นเกลียวก็จะผ่านชิ้นงานเหล่านั้นไปได้โดยสะดวก
ความยาวของส่วนที่เป็นเกลียวมากเกินไป 2 ความยาวของส่วนที่เป็นเกลียวสั้นเกินไป 3 ไม่ควรให้ส่วนที่เป็นเกลียวผ่านรอยต่อชิ้นงาน 4 ความยาวของเกลียวสั้นเกินไปทำให้จับงานได้ไม่เต็มที่อาจทำให้งานไม่แน่น 5 ขนาดรูเจาะใหญ่เกินไปทำให้ชิ้นงานไม่มั่นคง